สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องชาวเน็ตเกาหลีร่วมแสดงความคิดเห็นถึงไอดอลสาวที่มีรูปร่างตรงกับอุดมคติมากที่สุด ในปัจจุบันนับว่าไอดอล K-pop นั้นมีอิทธิพลอย่างมากในด้านต่างๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะดนตรีเท่านั้น แต่พวกเขายังเป็นตัวแทนในสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ทั้งในด้านรูปร่างและหน้าตาด้วย เหลือแม้แต่ความสามารถ พวกเขาหลายคนสมบูรณ์แบบแทบจะในทุกด้านทุกอย่างเกิดขึ้นได้เนื่องจากการทำงานอย่างหนักฝึกฝนทักษะ ร่างกายการแสดงการร้องเพลง และยังต้องรักษาภาพลักษณ์และรูปร่างให้ดีอีกด้วย และเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีชาวเน็ตรวมตัวกันในชุมชนออนไลน์ เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไอดอลหญิงที่มีรูปร่างในอุดมคติที่สุด โดยชาวเน็ตคนหนึ่งได้ตั้งคำถามว่า ไอดอลหญิงคนไหนที่มีรูปร่างแบบที่คุณต้องการ ซึ่งชาวเน็ตคนอื่นๆได้เห็น ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไอดอลที่พวกเขาคิดว่ามีรูปร่างที่ดีที่สุด ส่วนจะมีไอดอลคนไหนไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่คาริน่าเอสปา 2 Lisa แบล็กพิงก์ 3 นายอนทไวท์ 4 จางวองยอนไอซ์ 5 ซอฮยอน AOA 6 รยูซูจอง อดีตสมาชิกเลิฟลี่ 7 โรเซ่แบล็กพิ้งก์ 8 ยูนาอิจี 9 โมโมทไวท์ 10 เจนี่แบล็กพิ้งก์ และนี่ค่ะก็เป็น 10 ไอดอลสาวที่มีรูปร่างตรงกับอุดมคติมากที่สุดจากความเห็นชาวเน็ตเกาหลี ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ได้ชมกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ